สวัสดียามเย็นครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดไทยนะครับ มาถึงเมื่อคืนตี 3เพลียไม่ได้ทำคลิปหรอกครับ เอาผลไม้มาลง ผลไม้เป็นผลไม้จีนนะครับ ไม่ค่อยเห็นกันสักเท่าไหร่หรอก เห็นเขาว่าเป็นอะไรนะ เป็นหยางเหมย เดี๋ยวไปดูข้างกล่องกัน มันเป็นยังไง ตอนนี้ก็ถอดหัวครับ อยู่ข้างในบ้านลูกค้า นี่มีปลั๊กเสียบไฟด้วย ก็เสียบไฟอยู่เนี่ย น่าจะ 2-3 วันนะครับ จะหมดตู้ ตอนนี้ก็ถอดหัวไว้ เผื่อได้ออกไปซื้อกับข้าวข้างนอก เพราะที่นี่มี รั้วมีประตูมิดชิด แม่คงแม่ค้าพ่อค้าไม่ค่อยจะได้เข้ามาให้ ได้ซื้อกับข้าวกับปลากิน ก็ต้องถอดหัวไว้ เพื่อออกไปซื้อกับข้าวตอนเย็น สองคันครับ อยู่กับรถบริษัท 2299 ไม่รู้ว่าพี่เข้ามากี่วัน นี่ถอดหัวเผื่อ เดี๋ยวว่าจะไป ซื้อกับข้าว หยางเหมยหยางเหมย หยางเหมยน่าจะ ลูกเล็กๆครับ ขนาดลูกมะนาวนะครับ มะนาวเล็กๆ เมื่อวานที่เขาตรวจสินค้าอยู่ที่หน้าด่านก็ชิมดูออกรสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวๆหวานๆ อุณหภูมิตั้ง-8เลย นี่บ้านลูกค้า เสียบไฟ 2-3 วันหมดก็ ล้างตู้เช็คตู้ ดูว่าจะได้ไปจันทบุรีหรือว่าลงไปชุมพรนะครับ หลังสวน ไม่รู้ว่าจะได้งานตัวไหน เดี๋ยวถ้าลงใต้ไปหลังสวนยังไง เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกสักคลิป นอนทั้งวันครับวันนี้ เลยไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคครับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมออกไปหาซื้อกับข้าวมาก่อน ตอนนี้ก็จะ6 โมงเย็นละ โอเคครับสวัสดีครับ